เอานี่แหละพี่น้องนะครับราคาหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับแม่เราห้องไว้นะครับตำหนิบ่มีน้อยแม่เนาะ
บ่มีตำหนิ
ตำหนิไม่มีนะครับประกันให้สุยางเลยครับพี่น้องนะครับนี่แหละงัวสูงประมาณใส่ร้อยสี่สิบได้เด้อครับพี่น้องนะครับ
เป็นเท่าไหร่เลยมาเดี๋ยว
เอา
สิบเก้าจ้ะ
หมื่นเก้านะครับแม่เราห้องไว้นะครับต่อรองได้นะครับตำหนิไม่มีนะครับเบอร์โทรฝากพี่ให้น้องให้แม่นี่
สิบเก้า
แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองหนึ่งแปด
สองหนึ่งแปด
ห้าสองเจ็ดสาม
ห้าสองเจ็ดสามนะครับ
พ่อเจ้าได้ยักตัว
พ่อยังก็แม่
พอสวัสดิ์
พ่อสวรรค์นะครับอยู่บ้านยังก็แม่
บ้านหลุมเขานะ
เอาอยู่ทางย่างตลาดนั่นแม่เนาะนะครับพ่อสวัสดิ์ครับพี่น้องนะครับผู้ใดสนใจติดต่อพ่อเรามาได้ครับพี่น้องนะครับง่วงงามๆนะครับราคาหมื่นเก้านะครับต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับ แห่งเพี้ยนเขาไก่แห่งใหญ่ครับพี่น้อง
ขาดีค่ะ
เอา มักกะโทรมาต่อรองเอาครับพี่น้องนะครับ
หายตัวนั้นน้ำในจอยหายเลย
เอา ขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆนะครับพ่อนะครับผม
เพิ่นอยากเข้ากล้องแล้วเข้ากล้องให้แน่
ไอ้พ่อ เซนวัดตัวใด ไล่ลูกขึ้นได้บ้านนะ
ตัวเดียว
โอ้ยบ่จะได้ไปติดต่ออัน
ไม่ดูอ่ะ
อันนั้นหลายเด้ครับพี่น้องนะครับ ได้ไปตัดต่อหลายอยู่นะครับถ่ายไปมันตัดมันตัดนะครับไฟ วิดีโอมันเต็มนะครับผม เอา อย่าภาพมันกระตุกกระตักนะครับขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับพี่น้องนะครับเอาจักบาทหน้าตัวนี้
ภาษา
สองหมื่นนะครับ หน้าเราห้องไว้สองหมื่นบาทนะครับราคาห้องไว้นะครับเป็นงัวแม่สาวนะครับผู้ใดหางัวแม่สาวจังซี่นะครับเขามาบ่พลาดเลยครับพี่น้องนะครับมีเงินหมื่นไปๆได้งัวกลับบ้านแน่นอนนะครับผมเอามาซื้อไว้ครับพี่น้องนะครับตามราคามันเป็นตาเอานะครับ หนึ่งสองหมื่นบาทนะครับราคาห้องไว้เลยนะครับต่อรองได้เนาะนะเนาะ อยู่ไกลก็ส่งให้คือเก่านะครับอยู่ไกลก็ต่อรองได้นะครับผม สองหมื่นนะครับราคาหน้าเราห้องไว้นะครับ ราคาเปิดราคาห้องนะครับสามารถต่อรองพูดคุยกันได้คือเก่านะครับ เบิ่งครับพี่น้องนะครับ งามดีครับพี่น้องนะครับ
ทิ้งดีแข้งขาดีประกันตรงนี้
เอาเอามาตัวเดียวบ่เนาะ
ตัวเดียว
เอาซื้อบ่ได้อีกเลยเนาะ
ซื้อบ่ได้
ขายจักตัวไปมื้อนี้
บัว
เอาบ่ทันขายอยู่นะครับผมพี่น้องท่านใดสนใจนะครับอยากได้กับหน้าเราไปเลี้ยงนะครับเบอร์โทรติดต่อครับผมมื้อนี้
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกหนึ่งสาม
หกหนึ่งสาม
ห้าเก้าเก้าสอง
ห้าเก้าเก้าสองนะครับนวัดอยู่หน้ามนต์นะครับพี่น้องนะครับ
คอยวัดน้ำมนต์
ผู้ใดสนใจนะครับอยากได้กับหน้าเราไปเลี้ยงนะครับผมติดต่อมาได้นะครับ ได้ขายน้ำช่องบอยอยู่นอกหันเนาะ นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับหน้ามันๆครับผมครับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้กับหน้าเราไปเลี้ยงก็ติดต่อมาได้นะครับ
ครับ ต่อเลย เดี๋ยวผม
บอยพาย่างเข้าไปข้างในก่อน ขายเบิดแล้วบ่บ่เสร็จ ได้แม่ได้ แม่ลูกนะครับ แต่ว่าได้แม่ลูกตรงสิ เศร้าซีนะครับราคาไอ้เราห้องไว้นะครับแม่ลูกลูกตัวผู้ครับพี่น้องนะครับ อ่ะสองหมื่นสี่พัน เปรียบเทียบราคาเบิ่งครับพี่น้องนะครับเทียบผู้อยากซื้ออยากขายนะครับแค่ได้ห้อยไปให้หมื่นกว่าบาทคือถือแค่นะครับนี่แหละครับอยู่ตลาดเพิ่นห้องซ้ำนี้ครับพี่น้องนะครับราคาห้องก็สามารถต่อรองกันได้นะครับ เอา
ได้เล็บนะพ่อ
สองหมื่นสี่พันบาทนะครับราคาไอ้เราเปิดแล้วห้องไว้ โคมนั่นก็แม่นไว้ โคมขาวบ่แม่นเนาะ นะครับ สองหมื่นสี่พันโคมนี้บาทใด
ผมนี่จังหวัดว่า
สองหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับราคาห้องไว้ลูกตัวแม่
ลูกแม่
แม่ลูกลูกตัวเมีย สำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ก็อีพอเราไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับต่อรองได้อยู่นะครับผมสองหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับห้องไว้ซื้อ
ไทยทำไม โอ้ยอดเมืองไทยนี่นะขายเขาเดี๋ยวยอดเตียง
เอานี่แหละครับพี่น้องนะครับ สนใจนะครับอยากได้แล้วอยากได้ไอ้น้ำไอ้เราไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับ <coughs> เอา ตัวนั้นแม่ม่านไว้หรือยัง ม่านหรือแยกลูกไอ้ตัวนี้
แยกลูกครับ
แยกลูกนะครับจักว่าอะไรตรงสิ
หมื่นแปดครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับสูงประมาณใส่ร้อยสี่สิบไปไปครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นแปดพันราคาไอ้เราห้องไว้นะครับผม เอามักกระโทรมาต่อรองเอานะครับผมเบอร์โทรติดต่อได้ ให้เบอร์โทรติดต่อบ่ได้
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
เก้าเจ็ดหก
เก้าเจ็ดหก
สองสามหกเจ็ด
สองสามหกเจ็ดนะครับผมไอ้ครับ
ท็อปน้ำมนต์
ไอออฟไอท็อปเนาะ เอาขอบคุณหลายๆครับไอ้มันๆครับ หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องแม่แยกลูก เดี๋ยวบอยยังเข้าไปข้างในยังน้อย
ไปปั้นหน้าเขาไปปั้นเลยไปเทียนยังไง
เอา งองามครับพี่น้อง ขายกันไปอยู่ ขายบ่นิด ขายแล้วบ่ ห้องไว้จักบาท ห้องจักบาท สามหมื่นสามครับพี่น้อง ต่อรองได้เด้อครับ พ่อแม่นาง อาจจะฟันน้ำนมอยู่ครับพี่น้อง แม่นาง สามหมื่นสามพันบาทนะครับโอ้ผิวดีครับพี่น้อง แดงเข้มดีเลย สามารถต่อรองพูดคุยกันได้เก่านะครับสำหรับผู้ใดสนใจกับหน้าเรานะครับอยากได้ไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับ งัวก็ถือว่าคอเล็บแข้งขาดีเบิดนะครับ ตำนี้บ่น่ามีหรอกครับพี่น้อง สามหมื่นสามพันบาทราคาเพิ่นเปิดเพิ่นห้องไว้ งามดีครับพี่น้องนะครับ ผลเพิ่นต่อรองกันอยู่ บ่อยว่าบ่ได้ออกจากตลาดดอกครับพี่น้อง งามดีครับพี่น้อง สามหมื่นสามพัน ราคาห้องไว้นะครับราคานี้สามารถพูดคุยต่อรองกับเจ้าของงัวได้เด้อครับพี่น้อง เอา แข้งขาดีไม่มีตำหนินะครับ อีขายไว้เถอะอันนั้นเขาบ่เอิ้นเลี้ยงดิ ขายไว้โพดซื้อขายซื้อเลี้ยงก็ต้องซื้อเป็นปี เบิ่งครับพี่น้องนะครับโอ้สามหมื่นสามนะครับราคาหน้าเราห้องไว้นะครับ ต่อรองกันได้เด้อครับนะครับสนใจนะครับเบอร์โทรติดต่อในเน็ตเที่ยวท่านขาย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่แปด
ห้าสี่แปด
แปดสี่หกห้า
แปดสี่หกห้า ห้อยนิดชื่นชมครับพี่น้อง เอา โทรมาถามเอาเด้อครับพี่น้องนะครับเที่ยวเพิ่นบ่ทันขายงัวก็สูงประมาณใส่ร้อยสี่สิบพุ่นละนะครับผม เอามากระโทรมาต่อรองเอานะครับ เดี๋ยวบอยย่างเข้าไปเบิ่ง ทางก่อน ทางผมก็มีแต่งัวเนื้อเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวแผ่นกล้องไปเบิ่ง มันเป็นกระตุกกระตักด้วยครับพี่น้องนะครับคลิปนี้ว่าไปตัดต่อให้นะครับผมกันภาพเสียงบ่ชัดเจนจังใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับผู้เข้ามาติดตามรับชมหลายๆนะครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับบายก็จากลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับในการถ่ายทำคลิปนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ เอา คลิปนี้บายจากลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ